บ่มีเสียงต่ำเสียงสูงอินเดีย ฟังไงยายแอวแอวแอวมายายแอว แขกนี่เขาแอวดีได้ยาย นี่เบิ่งหมอลำอวยพรนี่เป็นตัวอย่าง น้องแอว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  แอว อ๋อคือเห็นควายแท้ ยายยายแอวแอวแอว ฮะ เหมือนคุณภาพเหรอดิยาย โอ้ยแอวเหมือนคุณภาพกับนี้ คนนั้นนี่จะเป็นอสมนมูอยู่ เฮ้ เฮ้ แขกเขาสิรับก็คือคนไทยเขาหรอกแขก เฮ้ ลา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  เฮ้ เฮ้ ไม่เอา เฮ้ ขอบคุณหลายๆโอ้ยขายดีขายดีจะมาขายหมดแล้วสิไปซื้อซอยอยู่ เฮ้ กูชีอีนี่กันนะ ฮะ เจ้าบ่รู้เรียงดอกมันเป็นภาษาแขกเจ้าบ่รู้เรียง เฮ้ กูชีอีนี่กันนะ อ้าวภาษาแขกข่อยก็บ่รู้คือกันข่อยอ่านจากหนังสือมา พาอีนี่ไปฉีกันนะ พาอีนี่ไปฉีกันนะ เฮ้ บ่มานี่นี่ดอก ห่วยคันนี้นี่กูก็ไปทำบุญหำตัวเราเอามาแล้วอ่ะ เฮ้ พาอีนี่ไปฉีกันนะ ฉีเสนอสิพาไปเสนอสิพาไปเสนอสิพาไปเสนอ เฮ้ คันพาอีนี่บ่ต้องไปรีสอร์ท พาไปเที่ยงนาป่าหญ้าก็ได้ โอ้ยเนาะ อ้าว บาดนี้ย่าอาจารย์เฮา บาดนี้องค์พระศรีสัทธาเฮาเพิ่นสิออกบวชเด้บาดนี้ ห่างมาได้อาลาดกับนายสัน บาดนี้รับนิท่านสู่พระใหญ่แม่ใหญ่ฟังจักหน่อย พ่อเป็นสังเขปพ่อได้ว่าเป็นหมอร้องหมอลำเลียนมา อยู่น้ำขุนแผนนี่มีสุแนวบ่มีตะปอบ เอาล่ะฮะนี่พ่อยายเอ้ยยายปะท่อแหลมเยอะสุรโยมันแต่กะจ้อแรงแสงว่าสุรโยมีจอตะไว้เก่าแล้วนอนเมฆต่างกอดวิลมปันก่อยพันเมฆต่างกอดวิลมปันก่อยพันลมเด้อแม่ล่ะจะมาใช่ผักกะผักกะแถแม่บุญดาวสั่งเอ้ยน อะไรแม่น้องนาเกินใจสารบิดดอยโอยนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อพิมพาลาเด้อนั่นเสียเสือกระบวนหน่อยหลงรู้ผู้คิดให้มาเพราะน้ำมาตาแต่กุนขันนี้ห่วงหน้าหุ่นหัวใจหมุนได้อะไรแม่นั่นคือเราพวกนี้นั่นกงหล่อมาสงสารกันที่น้อมือตะละหุ่นหน่อยมาน้องไงว่าเยี่ยมแม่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 ก็เป็นนั่นเด้อก็เป็นนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อเป็นเด้อแม่ละจะเป็นละกำผากำผาเวลาห่างนี้อีกกับทั้งเด้อแม่นะเจ้านี่เจ้านี่บ่รู้เรียงเดียงสาขันกลับไปขันกลับมาจะมาตะบาเพียงบ้ากลับมามองขันดูหนังเพียงบ้าเท่งดูก็หลงกูความไปด่างกองถั่วปานขั้นนั้นเด้อคิดเบื้องข้างหน้าอนาคตที่มาถึงหวังจะไปโพธิญาณโพธิญาณบังใจไปบ้างผู้ตกลงใจกันไปสั่งไปสั่งบาราชาหมุมฟังสั่งนั่นเด้อนั่นแล้วสั่งนั่นเด้อได้สาระห่างมาห่างมาขาดเพื่อนก็ใช้ได้ดอกแม่เทมาแขนมาสูงมาสุกแจกตีที่โกเตรียมตัวโยโลกปากตัวดวนขึ้นที่รักมากอย่าบังสั่งน้อยหิงหาง เอาสู่เขาพะเย มันมีเท่านี้ดิมีแต่เท่านี้ดิ เอาเร็วแม่โอ้นั่นแล้วเกือบเป็นแบบมันหน่อยมีคะแนนอะไรบ้าตัวบ้างเคยปีก็เปิดเด็กก็ไหนบ้างก็สังกัมมาบ่ตามมาเร็วดี เร็วดีเร็วดีพี่นั่นเด้อนั่นเด้อถ้าการละเกินกับงานเจ้ากันพบมือไม่มุมข่าวฟังอโนมาสารเด้อแม่อยู่ตามลิ้นพัฒนาเนี่ยเสียงกองน้ำตาคงเด้อแม่เบียนผมว่าได้ลงขี้เกิดบ่อนนั่นเด้อนั่นเด้อนั่นเด้อวังเด้อแม่ไปนั่งความเตือนความเตือนฟังผมปัดปิวมานั่นแล้วพอแล่นเร็วเร็ว เร็วเร็วข่าวฟังลาบาบ่ได้ยินเด้อแม่เสียงอย่างเทพดาบ่ดวงไว้อยู่ในไฟเสียงไหนไปละกันได้เป็นทุ่มทุ่มนั้นเดินอยู่ก่อนนะเป็นสายลายสายลายโบเจ๊ข้างบ้างไปเดือกสังแสจะดีหังไปยางเดือกสังแสจะดีหังไปยางจะดีข้างหาผมก็ดังตัวไก่สู้ได้ยิงโนคันยีจู่พันยีจู่ประคันคู่แยกผมว่าเยนกยีจู่ประจานหอยเย็นหน่อยเสียงนกเลยกระบอดแผงในพลเสียงนกน้อยบอดแผงในพล เสียงนกกดขันควันสว่างมานอจนแก่ ละบากะยังยังน้ำอนุมา คันเทียมทาบาเลยตัดเจียเก่าขั้นทรงผ้าบะห่มเหลือกวนขดคิ้วให้กะเจียงเลี้ยวกะเรานอกกวนผมกติกามหาพรหมเราประทานขยังทาและพ่อแต่บรรพชาแล้วเลี้ยวว้าวเจ้าข่าวเบือน โอ้ย นอแล้วจังเรียกมาทั้งลาวานอฉันว่าสันเลยวายทั้งเจ้านั้นกับเท้าดอกพาลาไปบอกนางพิมพาขันยานั้นในวันนี้ละจังว่าพาชีให้นายสันเลยดินดันดัน โอ้กะสันกะแตกมา ใจสะเอิญบางสวงมากะแลนพวงพวงเกือบพวงสุดสโลงพอไปถึงกลางทาง มาเลยตีสวงศพมอดสิบังนอตายเมียนแล้วจึงเวียนนอไปขึ้นดาวว่าดึงเอ้ยเจ้ามือ นอยายนอส่วนนายสันให้เกลือกิงกะนิ่งมาเราพองบาแล้วจึงมุ่งมาดลาไปบอกนอนางพิมพานางกระทบมานาอกอังสวงว่าข้าแขนว่าพระองค์เออ